ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Armygamecasting นะวันนี้จะมาเล่นเกม Alice Madness Returns ใน part ที่ 3 กันแล้วนะฮะ เราก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่ 2 นะฮะถ้าจำกันได้ก็ว่าเราออกมาจากรูนี้แล้วนะฮะ ก็สามารถเดินเข้าไปใหม่ได้ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ เราก็ต้องออกมาจากความวงวานไกลโพ้นนะฮะเก็บฟันไปนะฮะ เดี๋ยวก่อน part 2แล้วก็มา part 3เยี่ยม โอเคครับเราจะลงไปนะฮะลงไปแบบเทพๆเลยครับผมกระโดดไปวู้ปุ้งพอใกล้ถึงพื้นก็กระโดดหนึ่งทีนะฮะ อีอลิสถ้ามึงอยู่ในชีวิตจริงนี่มึงเสร็จกูแล้วนะเนี่ย จะพามานอนบ้านทุกวันเลยครับ อ้าว เขาให้กระโดดเหรอ อ๋อ เราต้องกระโดดครับผม ไปทางไหนแล้วเนี่ย ขวาซ้ายขวาอ๋อแล้วละ เราต้องยิงไอ้หานี่ครับ ยิงไม่โดนเลยเว้ยกูเมื่อกี้ เงียบถึงก็ติดสตันกันแล้วผมติดตันติดตัน3 วิเฮ้ยกระเป๋า เชดโดคาซิโอพกตูดนะตอนนี้ก็มีโนมิโน่ไหมผมกระโดดแล้วนะฮะไปกระโดดไปยูฮูอลิสเดี๋ยวกระโปรงเปิดอลิสเดี๋ยวกระโปรงว้าว เอาเขินไปกด control ต้องกด shift ครับผม ถึงจะ warp ได้ อย่า warp ดิอู้หลบหลบอันวู้ฮู้บุ้ง มันมาจากไหนวะ ออกไปเดี๋ยวช็อตกูนะเว้ยเฮีย กูนี้โอ้ กูนี้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ เก็บฟันไปอ่ะฟันน้ำนมอันมีค่า เฮ้ยแล้วเข้ามาฟันชงชักแอะ เฮ้อะไรเธอเหรอ เฮ้ย เอ้ยตุ้มอุ้ยไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู เดี๋ยวก่อนครับ หาคือ กดทีเล็งแล้วก็ยิงไปเลยครับ อุ้ยหลบ เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงกูโอ้โหฮานไอฮานฮะไอ ไม่มีตาฮะไอไม่มีตาไอเวนไอชั่วไอระยำโอ้โหจะกัดกูสองตัวเลยเหรอไอสัตว์อะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมได้จะเอากูอู้หลบได้ไม่ทางไหลตูดกูได้หรอครับไปไปไป เยี่ยม ยิงไปแล้วผม ปั๊บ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 หลบทันอย่าทำอย่างนี้นะสัตว์ไป กูไล่เงินไปอีกเหรอ พวกนายด้านทั้งหลาย อุ้ยยังมีอีกเหรอมาจากไหนเนี่ย ไอ้ห่านมาจากไหนวะ ไอ้เย็ดเปียดระเบียด เอาทางนี้ก็ไปไม่ได้ จะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มาจากไหนวะอ๋อ เจอแล้วครับผมเจอสาเหตุที่ทำให้เกิดท้องผูกแล้วครับ ไอ้ห่านท้องผูกไป ตายตายเยี่ยม ทำให้ท้องผูกต้องใช้อีโนครับผม อะมิโนครับ อะมิโน กดทีทำไมเล่า มาทำไมเนี่ย มีอีกปะวะ มันชักเงียบแปลกๆครับผม มันเริ่มจะเงียบแปลกๆนะฮะ จะไปยังไงเนี่ย ปังนี้แม่งเลย วับ อุ้ยถึงเว้ย เก็บอะไรมาไม่รู้นะขอให้ผมได้เดินต่อไป เอ้ย หอยสีอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย จากไหนยังไงมาจากไหน โอ้ยหมอยสีลุงเอ้ยไม่ใช่หอยสีลุงไม่ใช่หมอยสีลุง หมอยสีลุง หอยอะไม่ใช่หมอย นี่ตัวห่าอะไรเนี่ย ตัวเฮะอะไรวะเนี่ย อ๋อแล้วไอ้ห่านี่มันมาจากไหนวะ อ๋อข้างล่าง ขอหลอยมึงหน่อยมึงบับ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 ไอโบโตฟุงโบโตไฟห่าเอ้ย ทำให้กูเจ็บมาหลายดอกมาหลายรอบนะฮะ ทางไหนกันเนี่ยทางนี้สำรวจไปแล้วต้องมาทางนี้ เอ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรบานๆวะวูบานจงบานจงบานจงบานให้เหมือนใจของฉันเลยอะ ตึง ตึงเฮ้ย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 จงบานโอ้จงบานให้เหมือนหีของฉันเลยอะถุย ฟันหมอยใส่ลุงนะฮะหมอยลุงหมอยลุง เยี่ยม ไปทางไหนต่อล่ะแฮะเนี่ยฮะ เยี่ยม ใส่มันจะให้ลงมาสำรวจเฉยๆครับผม ถึง ทางไหนต่อละเนี่ย ผมชักจะปวดหัวนี่แหละครับ ผมไม่ค่อยชอบนะเนี่ยเวลาผมเดินเดินแล้วแม่งปวดหัวเนี่ย เหมือนจะจำได้แต่ก็จำไม่ได้ผมอุ๊ยอีกแล้วอีกแล้ว แม่งเอ้ย มันผิดจังหวะครับก็เลยไปไม่ถูกไปไม่ได้ครับ ไปไปยาวไปเสียงน้ำละมันเนกูใจ อ๋อ รู้แล้วลืมยิงไอห่านนี่ครับ ตูม เยี่ยมนี่มันโนมิโนในตำนานเนอะ What the fucking boom What the fucking อะไรเชอร์ อริสนายรู้จักเชอร์หรือเปล่าอะฮะ อะไรเชอร์ จะไปไหนไรหอยหลอดมานี่มานี่ มานี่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 เอากระตุกกระตวกกระตวก วับปุ่มเรียบร้อยครับผมครับผมครับผมถือมีดอะไรถือมีดครับถือมีด อะไรอะ ซีรีส์ชิรุนอะไรนะฮะ มึงอะไรมาทำไมมาทำไมครับหลบก่อนหลบได้ ทำไมกระโดดอะไรฮะทำไม ยังไงต่อแล้วครับยังไง ทำไมต่อมีอะไรไหมเยี่ยไม่มีก็ดีครับผม ขี้เกียจตะลุมบอลเอ้ยเหมือนจะมีอะไรโผล่มาครับ เอาอีห่านี่ แดะหัวหลุดแล้วผม หัวกิ่งขอเตะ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 ไม่ได้ครับ อุ้ยไอ้ห่ามึงหลอกเหรอฮะ มึงเป็นควายหลอกเจ้าเหรอ เดี๋ยวกูรู้ทันเนี่ยรู้ทันแต่ก็โดนอุ้ยมึงอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วเดี๋ยวที่กูได้กุหลาบมาเนี่ย แม่ ถ้าไม่ได้มานี่โหมึงตายห่านแน่ เกิดวิบัติอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยไอ้ห่านเอ้ยอย่าต้องให้กูเรียกไอ้ห่านมาจัดการนะถึงจะเจอดีนะหอยหลอดนะไอ้หอยต้มยำไอ้หอยแครงหอยเชอรี่ฮะไอ้หอยเชลดอนโหย นึกว่าจะแน่ปุ้งเยี่ยม เยี่ยมไปอีกเบยกระโดดปุ้งปุ้งคุยอะไรฮะมึงคุยอะไร หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุดแดะแดะแดะ ร้อยผมแดะ Yeah best ดึงไปเบอร์ ดึงยูฮู อะไรเธอเราขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับผมขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น กระโดดข้ามไปเบยปุ๋ง เยี่ยมเอา โถได้ไงวะความจริงกระโดดมามันต้องตรงเป้าดิโหไม่ professional ซะเลยอะอลิสเฮ้ยเฮ้ยปั๊บเยี่ยม ปุ้งแล้วไรสไตล์ ฮะ แว่นตานี่ว่าไม่บอกกันนึกว่าพะแนงหมูอีก มีอะไรปะวะไม่มีอะไรครับผม ถ้ากระโดดลงไปน่าจะได้โชคนะเนี่ยโอ้โห โชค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 อะไรดีครับผม ลงไปน่าจะได้โชคอะไรครับ อุ้ยกระตวก อ้าว อ้าว เอา อ๋อ เอ้กูมาถูกหรือผิดทางวะเนี่ย น่าจะผิด เอาเมื่อกี้กูกระโดดวนมาที่เดิมทำไมอะงง โอ้ เอาแล้วเมื่อกี้เราไปทางไหนอะ เจริญแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากนะฮะแต่ก็พูดมาหลายหลายหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยอุ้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 ย ปัญหาคือว่าไปทางไหนอะ ออม อม เอิม ตัวเล็กหรือเปล่าตัวเล็กก็โดดลงไปไงไม่ใช่แล้ว ทางไหนอะ อุ้ยแม่ล่วงแม่ล่วงแม่ล่วงยังไม่ล่วงครับ ปุ๋งปุ๋งวู เยี่ยม มาทางนี้หรือเปล่าอ่ะ อุ้ยห่านกันเลยขึ้น อ๋อเราต้องมาทางนี้ครับถึงจะถั่วต้วมที่สวดครับผม เอลิสเอลิสเอลิสฉันอยากเห็นเกงในเธอจริงๆเลยนั่นนะ เฮ้ยใครเด็กมานี่มานี่ เด็กอะไรวะ เอา save อะไรมากระตุกกระตุกเอ้ยอะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมาทำไมไรอายบ้านนาไรดำเอ้ย เยี่ยมหัวหลุดไปจงหัวหลุดจงหัวหลุดนี่เหมือนใจของฉันเลย มาจากไหนกันมาจากไหนมาทำไม ไปไปเฮ้ย แท็บทำไม เอ้ยมันมาแล้ววับชูโชกเชงชึกชุกชักชอกแฉะ ตุ้งแช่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 ไปไกลๆให้ใจฉันเลยไปไกลๆให้ใจฉันเลย หัวหลุดไปซะ แม่ไอพวกโลกนี่ ทำไมล่ะ แล้วเราจัดการมันด้วยวิธีนี้ครับผม แม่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  แม่แม่ไม่เล่นเกมนี้แม่แม่แม่ผมทำงานอยู่ไม่ได้เล่นเกมนี้ เฮ้ยปล่อย การในหานี่ จงยิงมันนี่เหมือนใจของฉันเลยไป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  ทำไมเรายิงแม่นอย่างนี้ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา พังยังวะเรียบร้อยพังเรียบร้อยครับเปลี่ยนมีดแล้วก็ฟันแม่งให้หัวหลุดเลยอ่ะ ไอโบเตอร์ไฟไม่แดกกูหรอก Hello Wise Race นะกูไม่อ่านไม่อ่าน เยี่ยม อัปเกรดเหรอ yes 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 กด yes ไป yes yes ไม่ได้แล้วอ่ะได้ครั้งเดียว โอเคออกไป แล้วที่ไหนมันแล้วนี่มันที่ไหนกันน่ะมันแปลกๆอยู่นะ ฉันว่ามันมีรางรถไฟด้วยอ่ะฮะ ฉันจะกระโดดข้ามรางรถไฟนั้นไปอ่ะเพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษย์อ่ะนะ ดึง ตุงตุงแจดึง ตุงแจ ดุง ปูปูวุงเยี่ยมเฮ้ยเด็กวิ่งไปไหนเด็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหอยก่อนเรียบร้อยไปตามเด็กไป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  รถไฟจะไปโคราชตกทางปากลาบรีตกอีกทีหินทับกูเบย ยังไม่ทับครับยังไม่ทับผ่านหน้าไปนิดเดียวผม แหมเอียริสผมอยากได้โบมันมาขายจริงครับดูโบมันเลยครับ ทำไมทางมันสีม่วงๆอเบะมาแน่เลย <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อลิสคนละเกมมันเอ้ยสไลเดอร์โยโฮ เยี่ยม อุ้ยกระตุกกระตุก แหมอลิสมึงเป็นโรคกระตุกปะเนี่ย ผมว่าลงไปมันน่าจะไม่ค่อยดีนะถ้ากระโดดลงไปมันไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ผมเสียงผมมันกระตุกกระตุกไปหมดแล้วนะเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับถ้ากระโดดลงไปอ่ะก็กระโดดไปครับ เยี่ยม ใครอะเนี่ย เอ้า แมทแคปแมทแคป ตัวห่านอะไรวะ กระโดดทำไมอะ เอ้า ตัวมึงเตี้ยไอ้กาก บ้านมึงเตี้ยฮะพ่อหรือพ่อมึงเอากับแม่แล้วมึงเอาเกิดมาเตี้ยเนี่ยฮะ โอ้กากโอ้ กลับบ้านไม่กินนมก่อนไปค่อยมาสู้กลัวไป โอ้กลับบ้านไม่กินนม กลับบ้านไม่กินนมกลับบ้านไม่กินนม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 ดิหัวมึงหลุด หมวกมึงหลุดแล้วอุ้ยหลบหลบได้อุ้ยอุ้ยแม่ก็กลับบ้านไม่กินโอ้โหเจ็บ ทำไม อู้หลบหลบ อย่าเข้ามา ไอ้ห่าน อย่ามีทั้งช้อนมีทั้งส้อมเลยนะโอ้โห โอ้ยรุนแรงเลยรุนแรง ไอ้ห่าน <laughs> ดอกกุหลาบกูไปหมดแล้ว อู้หลบ หลบหลบหลบ โอ้ยหัวหลุดเลยหัวหลุดโอ้โหอุ้ยอุ้ยหลบได้กากกากเกียนเคี้ยวโตเตโต้ อย่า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 เล่นกูอย่างนั้นอย่าเล่นกูอย่างนั้นโอ้โห โอ้โหโอ้โหตวัดคุยคุยอะไร ครูมึงยังมีอีกเหรอ ตายหาแล้วนะกูเนี่ย enemy attack อ๋ออาจจะดู enemy attack ก็ได้นะ lift อ๋อเยี่ยม ไอ้ฮาน ตายแน่เลยวะอู้หลบหลบได้หลบได้ มึงติดอยู่ติด หลบไปอ่ะ อย่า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 มองอย่ามองไอ้เตี้ยหลบได้ติดก็โดนกูใส่กูละ ไอ้ห่ามึงตบกูไปหลายดอกแล้วมึงเสือกไม่ให้หัวใจกูมานะเสือกไม่ให้ชีวิตกูมานะโห เดี๋ยวกูต้องไปต่ออายุแล้วเนี่ยไปต่ออายุกับพระอย่าเข้ามา อย่าดิอย่า อุ้ยกูตายตายแล้วกูตายตาย หัวใจสองดอกเยี่ยม โหนี่เขาใจดีนะให้หัวใจเรามา กระโดดไปกระโดดมาก็ได้งงครับอะไรอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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  โอ้แม่งโอ้โหโดนโดนแฮตทริกเลย อู้ ชัด มึง โดนแล้วโดนกูแล้ว อู้โดนหลบหลบหลบดิ ห้องดังเหรอสัตว์ โอ้ใจกู วิ่งแล้ว หนีดีกว่าหนีดีกว่า นี่เจอกูเจอนี่กู ตาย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 เย้ นี่ครับกูต้อง ตาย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  แหม กูไม่เคยแพ้ใครเว้ยจะหมัดจะมวยจะครัวอะไรก็จัดมาโดนเสร็จกูแล้วแหละเยี่ยมในหัวใจขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นเราก็ต้อง ไอ้ยาชาชาเฮ้ย เยี่ยม thank you เห็ดน้อย ขอบใจที่ทำให้ฉันได้บรรลุถึงการเกี่ยวเบ็ดนะ ถ้าไม่มีเธอฉันก็เกี่ยวเบ็ดไม่ได้ อ๋ออันนี้ตอนนี้ผมยังจำได้อยู่ครับ next เราต้องทำให้ตัวเล็กถึงจะเดินได้ เยี่ยม โอเค ไป เนี่ยครับตัวเล็กก็จะเดินได้ครับ อย่าขยายร่างมันเหมือนเดิมนะ แล้วคุณจะบรรลุถ้าคุณขยายร่าง เยี่ยมกด C เก็บไป
Could have happened that way, Alice. You remember poor Mr.
เฮ้ย
Crook,
สุดยอดอะ
didn't he?
ฉากสุดยอด
Reject spontaneous
ยังสวยอะ
but I.
ก่อนที่เราจะไปชมฉากเราต้องจัดการไอ้จมูกหมูนะครับ เยี่ยม ฉากสวยสุดยอดเลยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีอะไรขึ้นไปเก็บดิ บุ๋ง โอ้ยอุ้ยเกือบตกไอ้ห่าน เฮ้ย ฟันทองฟันทองเยี่ยม ปุง ปุงปุงชุง ไปต่อกันเบย ข้างล่าง เยี่ยเบส โอเคครับเดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ดีกว่าครับ เจอกันใน part ที่ 4 นะฮะ บ๊ายบาย ปุ๊ดปุ๊ด